รองผู้การสองท่านรองนิรันดร์กับรองโชคชัย
หกนาย อาสาสมัครตำรวจชุมชนห้าสิบนาย อาสาสมัครมูลนิธิ
จังหวัดสมุทรปราการ อีกทางหนึ่ง ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าที่ตำรวจทุกฝ่าย เจ้าที่ฝ่ายปกครองและทรัพย์สิน ที่จะจัดงานขึ้นในวันนี้ ตามที่ได้ฟังจากการรายงาน งานประจำยาวนาน มีเอกลักษณ์และมีเสน่ห์ ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ
ขออนุญาตกล้องนี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตครับพร้อมครับหนึ่งสองอีกทีหนึ่งครับหนึ่งสอง
ดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาตินะครับปรบมือดังๆให้กับมรดกของประเทศไทยของเราที่เต็มไปด้วยความภาค
น้ำน้ำน้ำในสนามด้วยความสุขใจ ใครจากบ้านไปเราได้คำหนึ่ง
สุขไกลทั่วโลกนะครับจัดไปทั่ว ทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นปริมณฑลต่างๆนะครับ
ขอเชิญครับ
ขออนุญาตมองกล้องนิดนึงครับท่านครับ
ขอเชิญร่วมเป็นเกียรตินั่งบนเวทีและร่วมปล่อยนกปล่อยปลาในสงกรานต์พระประแดงวันนี้ด้วยขอเรียนเชิญใช้บันไดด้านซ้ายด้านขวา ด้านบนได้นะครับ นี่คือหนึ่งในประเพณีสำคัญนะครับ ซึ่งในวันนี้ของที่ลึกที่ท่านประธานในพิธีประเทศท่านชยดานะครับพร้อมด้วยขอเรียนเชิญท่านรุ่งสง่านวลนุกุลผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพระประแดง ท่านสตรีท่านประเสริฐวชิระเกิดขันที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองพระประแดง และวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมท่านสำรวยนักการเรียนเป็นบ่อนสบารามันนะครับทุกท่านพร้อมไหมครับ ท่านประธานในพิธีพร้อมเดี๋ยวน้องๆจะเล่าให้ฟังว่าเล่นยังไงเชิญครับถ้าล่วงนี้ไม่เป็นไรอันนี้ถือว่าได้ครับ หยิบมาใหม่สองเก้าแล้วนะครับเก้ายาวๆครับ อันนี้เราถือว่าเป็นสามเก้าครับ เก้าต่อไปครับสี่เก้าครับโอ้โหห้าครับ เก้าที่ห้าเก้ายาวๆครับท่านครับ และตอนนี้เล็งแล้วนะครับตอนนี้ ใช้แบบตันไปนะครับ สุดเลยนะครับตอนนี้ท่านพลภูมิท่านชยรานะครับ ท่านกัญชนกก็จะได้ร่วมกันกวนกะละแมพร้อมกับท่านประเสริฐนะครับ พร้อมด้วยท่านชยาดาวิพัฒน์ภูมิประเทศครับที่ขาดไม่ได้เลยนายกชินพรวชิ
ยัง วันนี้พี่น้องจะเล่นสงกรานต์กันเป็นวันสุดท้ายของประเทศไทยอยู่ที่นี่อยู่ที่พระประแดงขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าภาพในการจัดการละเล่นในวันนี้ด้วยนะครับ ท่านนายกเมืองพระประแดงนะครับจัดอย่างยิ่งใหญ่จัดอย่างสนุกสนานแล้วเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตกันอีกนะครับถ้าเราพร้อมกันแล้วขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
สามสองหนึ่ง
และนี่คือ การเปิดงาน
ประเพณีค่ะสงกรานต์พระประแดง
ครู่แอบเห็นเนาะโอ้โหแค่คนถือป้ายก็สวย
แอบเห็นเลยสวยงามมาก
ใช่ป้ายก็สวยคนก็สวยนะคะแม่นะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะนอกจากวันนี้นะจะ มี
เนี่ยจะมีรถของนางสงกรานต์และหนุ่มลอยชายนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำหน้าที่พิธีกรไม่งั้นจะปรากฏหนุ่มลอยชายนะครับ
เหมือนวีกับพี่แพรวเลยค่ะ
Water Festival here และแน่นอนสามารถที่จะชมกันได้และสนุกสนานกับโอ๊คนางสงกรานต์พระประแดงปีหน้าอยู่สนใจไหมครับ
ค่ะใช่ ถ้าปี จำกัดอายุไหมคะ
ไม่เป็นไรเรื่องอายุ
ปีนี้อากาศดีนะคะปกติเนี่ยช่วงเวลานี้เนี่ยจะแบบแดดจ้าเลยนะแต่แน่นอนค่ะว่า
หนุ่มลอยชายของเรานะครับ หลวงใช่ไหมครับขอเสียงเทศบาลเมืองรับหลวงหน่อยรับหลวงมาแล้วขอเสียงหน่อย
โอเคค่ะโอ้ขอเสียงด้วยนะคะ จากเลี้ยวซ้ายสู่พระอารามหลวงวัดโปรเกศเชษฐารามนั่นเองสวยเหมาะสมกับนางสงกรานต์พระประแดงและหนุ่มรอยชายมาก
รอ ใช่ เรียกว่าบนเวที
ค่ะเดี๋ยวด้านหลังนะคะก็จะเป็นคณะผู้บริหาร
ลงมาแล้ว เออเออ
โรงเรียนแล้วก็
เป็นตลอดเวลาที่
ถ่ายคลิปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซานี้ไหนใครเป็นแฟนซานี้ขอเสียงหน่อย
นี่
ตอนนี้ระวังท้ายรถนะครับพยายามถอนหายหน่อยมันจะมีการตีวงเล็กน้อยนะครับ
ค่ะขณะนี้นะคะเป็นรถพระพุทธรูปจากเทศบาลเมืองลาดหลวงนะคะกำลังเข้าพื้นธรรมชาติของเทศบาลเมืองลาดหลวงนั่นเองค่ะ
โอ้สวยงามมาก
สวยงามมาก
บอกไม้บอกมือได้นะจ๊ะยิ้มหวานๆได้เลยจ้า
ช่วย support นางงามหน่อยนะ
ระวังท้ายรถด้วยค่ะระวังท้ายรถค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยู่ด้านท้ายรถนะจ๊ะหลบนิดนึงค่ะ
ใช่แล้วครับระวังท้ายรถนะสรุปก็คือเราปัดเองนะครับใช่ไหมครับ
ยังไงรบกวนนิดนึงนะคะสำหรับมากเลยยังไงหลบซ้ายหลบขวาและระวังนิ้วโป้งเท้าด้วยนะคะ เป็นห่วง
บ้านมัน พอไปถึงแล้วมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันขึ้นมา ระวังน้องๆด้วยนะครับระวังกระจก ระวังรักจริงเราจะดวงใจนะจังหวะยืนไว้นะจังหวะยืนไว้นะ บ้านมัน พอไปถึงแล้วมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันเฮ้ยอยู่ในห้องเรากันมาตัวอะไร เพื่อนมันก็ออกมาไว้อย่างนี้ก็เลยได้หนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าช่วย